หลังแรกนะครับที่เราสร้างขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นกุฏิที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ก็คือ กว้าง 4 เมตรครึ่ง ยาว 5 เมตรครึ่งเกือบ 6 เมตรนะครับ ก็มีสะพานเชื่อม นะครับ สะพานไม้ไผ่นะครับ เป็นที่เดินจงกรม นะครับ ข้างล่างนี้นะครับ เป็นเดินจงกรม แล้วก็ไปเชื่อมไปที่กุฏิที่2นะครับ กุฏิที่2นี้ก็จะเป็น กุฏิกรรมฐานเหมือนกันนะครับ อันนี้กุฏิกรรมฐานหลังนี้ก็ สามารถพักได้หลายรูปนะครับ ก็ กว้าง 4 เมตรนะครับ ยาว นะครับ ยาว 4 เมตรครึ่ง 9 นะครับ ซึ่งก็มีสะพานเชื่อมนะครับ ไม้ไผ่นะครับ เป็นที่เดินจงกรมนะครับในยามเช้าในยามเย็น ของผู้ปฏิบัติธรรม นะครับ อีกหลังหนึ่งก็เป็นกุฏิกรรมฐานที่มีทรงรูปแบบหนึ่งนะครับสองทรงเมื่อกี้เป็นทรงโมเดิร์นนะครับทรงโมเดิร์น นี่ก็คือ นะครับกุฏิกรรมฐานที่ญาติโยมทุกท่านได้เป็นเจ้าภาพในการ สร้างกุฏินะครับ ซึ่งถ้าเรามองทางนี้ไปก็ดอยสุดลูกหูลูกตานะครับ ไปอีกไกลเลย ในการ